โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำไข่บิดพับแปลงร่างไดโนเสาร์นะ ใช้ชื่อว่า Deformed Dinosaur Dinosaur Toy ชุดนี้มีมาให้ทั้งหมด 6 แบบนะครับ เหมือนที่เคยแนะนำไปแล้วนะ แต่ว่ามาชุดนี้มาตัวใหญ่นะ ตัวขนาดเท่ากับมือเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะ ก็คือบาคิโอซอรัสครับ สีขาคอยาว เป็นรูปไข่ทรงรีนะ เวลาแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ก็ง่ายๆนะ ดึงขาหน้าลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ขาหลังหมุนลงมาตามนะ หางก็ดึงออกมาเลยนะครับ ส่วนหัวนี่จะอยู่ข้างในนะ แต่ว่ามีแกนตรงนี้ให้กดนะครับ กดดึงหัวขึ้นมานะ มันจะง่ายขึ้นหน่อย เสร็จแล้วครับ ง่ายๆนะ ชุดนี้ เนื้อวัสดุพลาสติกธรรมดาไปหน่อย แต่ว่ามีดีก็ตรงที่ว่ามันใหญ่อะนะ เวลาแปลงร่างกับเป็นไข่ก็เหมือนกันนะครับ ยกขาหลังขึ้นไปก่อนแล้วขาหน้าตามนะ ก็ทำสลับข้างกันเท่านั้นเอง เสร็จแล้ว ดึงขาหน้าลงมาก่อน ขาหลังตามครับ ดึงหางออกมาก่อน แล้วก็สุดท้ายก็หัวนะ กดตรงนี้นะครับ นี่ไง กดตรงนี้นะ โอ้ ยากอ่ะ ดึงหัวออกมาค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันอยู่ลึกนะครับ สี่ขาตั้งได้มั่นคงดี อ่ะ มาดูตัวต่อไปกันบ้าง ตัวต่อไปนี้ก็จะเป็น พาซิเซฟาโลซอรัส เป็นไดโนเสาร์โขกหัว มาสีส้มแจ๊ดเลย ชุดนี้ก็ง่ายๆนะครับ นี่ไง หมุนแขนออกมานะครับ แล้วก็ดึงขาหลังลงมานะ ตัวนี้ล็อกได้นะ นี่ไง ตัวนี้ล็อกได้ ล็อกได้ เสียงมันอาจจะดังๆสักหน่อยนะ แต่มันไม่หักนะครับ สุดท้ายก็ดึงหัวขึ้นมา เสร็จแล้ว ก็ชุดนี้มีลวดลายมาให้นะ โอเคหน่อยเลย เก็บหัวลงไปก่อน หางตามนะครับ แล้วก็ดึงพับขา ย่นขาพับลงมานะครับ เนี่ย พับขึ้นมา แขนก็หมุนครับ หมุนขึ้นไปด้านบนนะ เสร็จแล้วครับ จะได้กลับมาเป็นไข่ เวลาพับออกมาก็ดึงแขนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ย่นขาลงมานะ เอาให้มันล็อกเลย ได้ยินเสียงล็อกเลย คือตัวนี้ล็อกได้นะ สบายหน่อย สุดท้ายก็งัดหัวขึ้นมาครับ ขามันไม่ตรงอ่ะ ได้ ไม่รู้ว่าตั้งได้ไหมตั้งได้อยู่นะ ตั้งลำบากสักนิดนึงมันเอียงๆนะครับ ตั้งได้อยู่นะ มาดูตัวต่อไปตัวที่3ก็คือสเตโกซอรัส ชุดนี้มาตัวใหญ่ดีมากเลย ขาดึงลงมานะครับนี่ขาดึงลงมานะ ขาหลังก็ดึงลงมาตามนะครับ หางคือหางจะอยู่ข้างใต้นะครับดึงออกมานะหัวจะอยู่ข้างในก็งัดขึ้นมาเลย งัดกลับขึ้นมาเลยชุดนี้คีบดึงไม่ได้นะครับแข็งเลยนะ คือถ้าเป็นชุดก่อนนี่คือแบบคีบมันจะดึงขึ้นมาตั้งได้แต่ชุดนี้คีบดึงตั้งมาไม่ได้ เสร็จแล้ว ก็จะได้กลายเป็นสเตโก หางหนาม ชุดนี้ก็ง่ายนะ อย่างแรกเลยก็ต้องพับหัวเข้าไปก่อนแล้วหางตามนะครับ ขาหลังยกขึ้นมาครับขาหลังยกขึ้นมานะ ขาหน้าก็พับขึ้นมาเก็บครับเสร็จแล้ว แต่ปกติถ้าเป็นชุดก่อนเล็กๆเนี่ยคีบมันสามารถกดดึงเลื่อนสไลด์ขึ้นมาได้แต่ชุดนี้ทำไม่ได้ มาตัวใหญ่ดีนะ เด็กอมเด็กกลืนไม่ได้ชุดนี้ หัวลำบากสักนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ลึกนะครับอยู่ข้างในลึกเลย จัดท่าจัดทางให้มันยืนสี่ขาได้ก็พอครับ เสร็จแล้ว ชุดนี้สี่ขาตั้งง่ายอยู่นะผมว่า ตั้งง่ายๆเลย อ่ะเดี๋ยวนะ มันชนข้างหลังอ่ะ ต่อไปมาดูตัว ที่สี่กันบ้างก็คือ พาราซอโลโลพัส มาเป็นแบบสีไข่นะสีไข่ชุดนี้ หมุนขาหน้าลงมานะครับหมุนรอบองศาเลยนะขาหลังก็ดึงลงมาธรรมดาครับดึงลงมาธรรมดานะ หางก็ดึงออกมาครับ ทำเหมือนกับบาคิโอซอรัสเลยนะแต่ว่าชุดนี้มันต้องงัดหัวขึ้นมาออกมานะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวดึงนะ ก็ชุดนี้ง่ายดีนะครับแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์แปลงร่างเป็นไข่ก็ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรยาก ขาก็หมุนขึ้นมานะครับหมุนขึ้นมานะ ขาหลังก็พับขึ้นมาเฉยๆเสร็จแล้วครับ ชุดนี้ง่ายดี ขาหน้าหมุนลงมาครับขาหลังก็ดึงลงมาเฉยๆหางก็ดึงออกมาหัวก็ ดึงออกมาครับ คือแบบหัวจะเป็นลำดับสุดท้ายนะ คือชุดนี้ต้องงัดหางออกมาก่อนแล้วตามด้วยหัวนะครับอ่ะเดี๋ยวจัดท่าหน่อย ได้ อ่ะมาดู ตัวที่5กันบ้างก็คือ ไทแรนโนซอรัสเล็กซ์ ชุดนี้เหมือนกับชุดที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เหมือนกับชุดที่เคยแนะนำไปแล้วแต่มาตัวใหญ่เท่านั้นเอง พลาสติก ธรรมดาไปหน่อยนะ ไม่ใช่วัสดุพลาสติกแข็ง อย่างแรกเลยก็ดึงขาลงมานะครับ โอ้ตัวนี้ขาหลวมมากเลยอ่ะขาอ่อนๆส่วนขาหน้านี้ดึงไม่ได้นะเพราะว่ามันรวมกับลำตัวครับดึงหางออกมาครับแล้วก็งัดหัวขึ้นมาเสร็จแล้ว ตัวนี้ถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะ ชุดนี้ปากขยับไม่ได้นะครับนี่ไงปากขยับไม่ได้ ไม่เหมือนตัวเล็กนะตัวเล็กนี่ปากขยับได้แต่ตัวนี้ปากขยับไม่ได้ คือเสียดายนิดหน่อย พับเก็บหัวก่อนแล้วก็ตามหางตามนะครับขาก็ย่นลงมา ย่นขึ้นมานะ พับย่นขึ้นมาแบบนี้ครับเสร็จแล้วจะได้กลายเป็นไข่ มาตัวใหญ่ดีตัวขนาดเท่ากำมือเลยอ่ะ ไม่ใช่สิปกติต้องยกต้องดึงขาลงมาก่อนแล้วค่อยดึงหางนะครับ ดึงหัวออกมาเสร็จแล้วครับ ชุดนี้ตั้งไม่ได้นะแต่ผมขอให้มันตั้งแบบตั้งชูคอขึ้นมาแบบนี้ดีกว่า มาดูตัวสุดท้ายกัน ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นไทรเซราทอปส์ครับ มาแบบ ตัวเดียวกันเลยนะแบบชุดก่อนเลยเพียงแต่ตัวใหญ่เท่านั้นเองสีก็สีเดียวกันเลยนะครับสีฟ้าแบบนี้แหละ รู้สึกว่าต้องดึงขาหลังลงมาก่อนคือสำหรับตัวนี้ต้องดึงขาหลังลงมาก่อนแล้ว ขาหน้าหมุนลงมาตาม หางดึงออกมานะครับ แล้วก็หัวยกขึ้นมา เกาะหัวก็ดึงขึ้นมาครับเสร็จแล้ว จะกลายเป็นไดโนเสาร์ ไทรเซราทอปส์สามเขา ชุดนี้ง่ายๆนะ เก็บหัวลงไปก่อนนะครับทุกครั้งนะแล้วก็หางตาม ขาหน้ายกขึ้นมาครับ คือสำหรับตัวนี้ขาหน้าต้องเก็บขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ตามด้วยขาหลัง เสร็จแล้วครับ จะได้กลายเป็นไข่แล้ว ง่ายๆดึงขาหลังลงมาก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ต้องดึงขาหลังลงมาก่อนนะแล้วขาหน้าตามครับ หางออกมาหัวงัดออกมาครับ เกาะหัวยกขึ้นมาตั้งเสร็จแล้วครับ ชุดนี้ลองไปหาดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะ ผมก็ซื้อมาจากของเล่นแผงนี่แหละร้านค้าทั่วไป คือแบบถ้าเห็นหน้าปกอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะครับนี่ไงเป็นแบบนี้นะ มีมาให้ทั้งหมด6แบบครับ สะสมนะ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ